สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศและคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษรระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นบริบทเรื่องราวของกลเกมวิธีการทางการเมืองหลากหลายรูปแบบครับพลิกไปพลิกมาจนทำให้ประชาชนเกิดความสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าปฏิบัติการดีลลับกลเกมลึกเกิดขึ้นในวงการเมืองจนทำให้เส้นทางการเดินของรัฐบาลใหม่มีปัญหาได้
แน่นอนครับดิวของ8พรรคที่กำลังเดินหน้าอยู่ขณะนี้ดูเหมือนดูภาพภายนอกดูเหมือนจะราบรื่นนะแต่ข้างในแล้วมีเกมลึกซ่อนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกนะฮะเกมลึกเหล่านี้สะท้อนผ่านตำแหน่งแค่ตำแหน่งเดียวนะฮะคือตำแหน่งประธานสภานี่ยังไม่ถึงยังไม่นับยังไม่ได้พูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีอีกโควต้าต่างๆกระทรวงหลักๆจะเกิดหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อ
ครับ ถูก
โอ้โหมันยังมีเกมลึกซ่อนอยู่อีกมากมายโดยเฉพาะพรรคสำคัญพรรคอันดับหนึ่งมาตลอด22 ปี
ครับ
อย่างเพื่อไทยเขาคิดหนักคิดมากว่าตอนนี้ทางแยกทางแพร่ของเขาเนี่ย จะตัดสินใจยังไง
ในบริบทถ้าเพื่อไทยยังจับมือกับก้าวไกลเดินไปเป็นอีกบริบทหนึ่งแต่บริบทในเกมการเมืองซึ่งหน้า
ตามนี้ ครับ ครับ
ต้องบอกเพื่อไทยกำลังอยู่ในทางแยกครับ
ทางแยกที่เขากำลังพิจารณาอยู่เนี่ย ยึดประธานสภาก่อนที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือยึดประธานสภา
ใช่ครับ พี่วีประชุมพรรคนะ
เป็นไง
141 คน เสียงส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ
เป็นร้อย
41 คน
โอ้ 41 441 90โอ้โหเกือบ120เหรอ
เห็นด้วยว่าควรเรียกร้องตำแหน่งประธานสภามาเป็นของพรรคเพื่อไทยครับ
120 130เลยเหรอ ประธานสภาของข้าอย่าแตะ <laughs> ขั้นแรกเลย
ครับ
ยึดประธานสภาได้พอยึดได้เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือคุมเกมโหวตนายกรัฐมนตรีในโควต้าของเพื่อไทย
การยึดตำแหน่งประธานสภาอาจจะไม่ได้เกิดมาจากข้างในของเพื่อไทยแต่ออกมาจากข้างนอกก็ได้แต่เป้าหมายยึดให้ได้เพื่อคุมเกมโหวต
ครับ
และคุมเกมโหวตเนี่ยครับทำให้เพื่อไทยนำมาเป็นแกนนำทันที
เสร็จ แกนนำในยุคแรกเนี่ยในช่วงแรกก้าวไกลยังอยู่ในทีมนี้ยังอยู่แบบเดิมแค่สลับจากก้าวไกลเป็นเพื่อไทยกรณีที่ก้าวไกลเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
ครับ
แต่พอเพื่อไทยเป็นแกนเนี่ยเขาขอพลัดขอเพิ่มเอ็กซ์ตร้าหน่อยหนึ่ง
เอาก็ต้องบอกสิ
มีเพื่อไทยมีก้าวไกลและมีอีก6พรรคใช่ไหมไอ้8พรรคแต่ขอแถมนิดนึงขอดึงพลังประชารัฐกับชาติไทยพัฒนามาร่วมหน่อยได้ไหม
เพื่อให้ได้เสียงทะลุ376ได้โดยอัตโนมัติครับ แค่นี้แหละครับ ปัญหาก็แค่นี้ครับแค่ดึงพปชรดึงชาติพัฒนาออกมาเนี่ย
40 40 50ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
แต่ไม่ต้องหาสวมาก
แล้วที่เหลือ ไม่ต้องหาสวแล้ว
ใช่เพราะนะดึงขอเพิ่มอีก2พรรค
ครับ
แต่ถ้าก้าวไกลไม่ยินยอมก็อีกเรื่องนะ
ก็แล้วแต่พรรคก้าวไกลสิคะ
แต่ว่าเพื่อไทยเขาหวังว่าดึงพลังประชารัฐเนี่ยกรณีที่ลุงป้อมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะเขามีเงื่อนไขเพื่
โอ้ยเขามีดีลกันอยู่แล้ว
ออะไรเพื่อตอบโจทย์ก้าวไกลด้วยไง
ถูก
ว่าก้าวไกลไม่เอาลุง
คือลด pressure ลดแรงกดดันทางการเมืองในฐานะพูดง่ายๆคือทัวร์ลงอ่ะ
ไม่รู้แหละก็จะดึงพลังประชารัฐกับชาติไทยพัฒนาเพราะตอนนี้มันมีดีลบางส่วนคุยกันแล้วโอเคเสร็จแล้วขั้นตอนนี้แล้วนะ
ถูก
จัดตั้งรัฐบาลครับ จัดตั้งรัฐบาลจากเดิมเนี่ย8ที่นั่ง8สส9สส1อาจจะต้องเหลือเท่าไหร่เป็น10เหรอ
ใช่
อาจจะลองดูอีกทีนะ
ถ้า
สร้างแล้วก็พอตั้งรัฐบาลปั๊บสิ่งที่เพื่อไทยเขาหวังบอกแล้วข้ามจอดผลเลือกตั้งนะ
เอาข้ามช็อต
ต้องสร้างผลงานนะ
นี่ฟังดูเศรษฐาพูดอ่ะ
ครับ
ผลการเลือกตั้งออกมาเป็นแบบนี้เราต้องพร้อมที่จะเดินหน้าหลังจากเราเผชิญปัญหาให้ได้
เพื่อกลับมาชนะครั้งหน้า
ถูก
ตั้งรัฐบาลเสร็จต้องรัฐบาลเพื่อไทยที่สร้างผลงานประชาชนยอมรับถ้ายอมรับแล้วเนี่ยคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น
ครับ เพิ่มขึ้น
คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยชนะการเลือกตั้ง หวังแบบนี้นะ
แทนที่จะส้มกินแดงอ่ะแดงจะกินส้ม
ครับ
เพราะถึงบอกว่าเกมมันยุทธการมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
ยุทธการมันก็คือจัดการภายในพรรคและ
ครับ
สร้างแรงกดดันบางอย่าง ในทางความ ร่วมมือกันเป็นรัฐบาลให้ก้าวไกลเป็นผู้ตัดสินใจชะตากรรมของตัวเอง
แต่ในแผนเส้นทางโรดแมพสู่ชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นมันมาด้วยความเสี่ยง
ครับ ถูก
ที่เขาประเมินคืออ้าวยึดประธานสภาก่อน นะยึดประธานสภาแล้วเนี่ยขอแยกทางจากก้าวไกลหรือว่าก้าวไกลแยกทางแล้วแต่อาจจะไม่ลงรอยกัน
นี่สัญญาณบางอย่างนะวันก่อนเนี่ยภูมิธรรมเนี่ยพูดชัด
ครับ
ว่ายังไงรู้ไหม
ครับ
พูดชัดเลยหนึ่งโหวตก็ให้ก้าวไกลนี่แหละ
<laughs>
โหวตไปแล้วไม่ผ่านไม่เป็นไรเอาไหมโหวตสองไม่ผ่านพอสองไม่ผ่านก็จะคุยเยี่ยงมิตรที่ดีว่า
ครับ เปลี่ยนกัน
ตกลงเราจะเอายังไงกันดีเอางี้ไหมเราสลับดอกกันไหมเราไปจัดตั้งเป็นแกนนำก่อนเพื่อไทยได้มีโอกาสแล้วอาจจะเป็นการทางเลือกที่ดีแล้วก็ไปดึงพันธมิตรถ้าเป็นแบบนั้น
ครับ
ก้าวไกลก็จะแยกทางโดยอัตโนมัติ
การที่ก้าวไกลจะแยกทางเนี่ยมันอยู่ที่เงื่อนไขว่าเพื่อไทยจะดึงพันธมิตรจากขั้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยพรรคไหนบ้างที่ก้าวไกลไม่ปลื้ม
ถูก
มันอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ดูนะล่าสุดข่าวเล็ดลอดออกมาบอกว่า
นี่ ครับ
เลขาธิการพรรคหนึ่งประสานงานกับ เขาเรียกผู้ทรงอิทธิพลอยู่ข้างนอกพรรค
<laughs>
แต่ไม่ได้รับการตอบรับจากสิ่งที่ท่านคาดหวัง มันมีบางอย่างเกิดขึ้นและเป็นแรงกดดันว่าเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องผนึกกับพันธมิตรเดิมในดีลลับ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องมาจับมือกับขั้วปัจจุบันพอจับมือขั้วปัจจุบันก็ต้องแยกทางกับก้าวไกลโอกาสแยกทางก้าวไกลสูงนะ
แน่นอนครับ
เสียงสวก็จะหนุน
ตามมาทันทีเลยครับ
เสียงสวก็จะหนุนนะหนุนเต็มที่ไม่มีปัญหานะครับจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จนะครับ
ใช่
เศรษฐาทวีสินเป็นนายก
ฝั่งกระแสประชาธิปไตยก็โจมตีมีม็อบปุงปังปุงปัง
โจมตีแน่นอนครับ เพราะเราพูดตลอดว่ารัฐบาลในฝัน ของคนเลือกตั้งที่ผ่านมา25 ล้านเสียงที่สองพรรครวมกันนะ
ครับ
เขาต้องการเปลี่ยนเขาต้องการเปลี่ยนนะเปลี่ยนทั้งบุคคลเป็นนายกเปลี่ยนทั้งโครงสร้าง การเมืองเศรษฐกิจสังคมบางส่วน
ใช่
ก็จะเกิดแรงต่อต้าน
แรงต่อต้านนี้จะเป็นแฟลชม็อบกระจายออกไปทั่วเพราะก้าวไกลจะถูกฉีกออกไปเป็นฝ่ายค้านไม่แน่จะมีฝ่ายค้านอยู่สองพรรค
ไปเป็นฝ่ายค้าน คือ
นั่นก็คือก้าวไกลกับ
รวมไทย
รวมไทยสร้างชาติครับ <laughs> และถ้าเป็นแบบนี้ฝ่ายค้าน
พอก้าวไกลฝ่ายค้านปั๊บเลือกตั้งครั้งหน้าเสี่ยงนะฮะมีโอกาสที่ก้าวไกลจะกลับมาแลนสไลด์
นี่ ถ้าทำแบบนี้นั่นแสดงว่าเพื่อไทยต้องมั่นใจบางอย่างว่าสามารถที่จะจัดการสร้างความนิยมภายในพรรคให้ดีขึ้น
ครับ
ปฏิบัติการว่าด้วยเรื่องเกมทางแยกของเพื่อไทยเหล่านี้ คือบริบทหนึ่งที่มีการศึกษาและก็พูดคุยและวางกลเม็ดกันอยู่ภายในพรรคเพื่อไทยครับ
เขาบอกว่าฉากลบของค่ายเพื่อไทยที่ทำที่คิดทั้งว่าทางแยกเป็นแบบนี้ความเสี่ยงเป็นแบบนี้เนี่ยที่เขาคิดหลายด้านเนี่ยเขาบอกฉากจบมันอยู่ที่คนแดนไกลเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
เป้าหมายตรงนี้
ฉากลบคือปฏิบัติการข้างหน้าในการเดินเข้าไปสู่ตำแหน่งและการจับมือกับก้าวไกล
เพื่อไทย ครับ
แต่ฉากหลังนั้นเป้าหมายปฏิบัติการเพื่อให้แดนไกลได้กลับมาและนั่นหมายถึงต้องคุมอำนาจรัฐครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นป่วนๆในเพื่อไทยตอนนี้มันก็มาจากหลายตัวแปรจากฉากลบฉากจบนี่แหละ
ครับ
นะแล้วก็วางเกมต่างๆเนี่ยตอนนี้ลุมสกรรมทีมบริหารพรรคกันเห็นไหม
ชัดเจนครับ
พี่โอเคยเห็นไหมพรรคเพื่อไทย22 ปีเนี่ยค่อนข้างเบ็ดเสร็จนะ
ใช่
ค่อยมีสส100 กว่าคน73 คนอีสานพี่โอทำแยกมาจากแบบต่อรอง เพราะคุณทักษิณขาดมนต์ขลังหมดมนต์ขลังไหมหรือว่ายังไงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ลุมสกรรมคือไม่ยกประธานสภาให้ก้าวไกล
การลุมสกรัมนี้เป็นความชอบธรรมในการอธิบาย
เอาละสิ
ต่อมิตรผู้ชิดใกล้ที่เป็นพันธมิตรอย่างก้าวไกล
ครับ
ว่าสสเป็นเอกสิทธิ์ของเขาที่เขาไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมการบริหารพรรคที่ไปคุยเพราะฉะนั้นต้องเจรจากันใหม่
นี่คือฉากลบค่ายเพื่อไทยก่อนนะ
ถูก
ฉากลบที่2ตอนนี้ก็บอกว่ารายงานความคืบหน้าการเจรจาทุกครั้งนะที่ไปเจรจา8พรรคเนี่ยต้องมารายงานความคืบหน้าเจรจาต่อสส ก่อนให้ข่าว
คุณเห็นภาพไหม ก่อนให้ข่าวสอดรับกับอะไรเมื่อกี้
<laughs>
เศรษฐาบอกแล้วว่าพรรคได้สสมาจากประชาชนต้องฟังเสียงประชาชนแต่พรรคต้องยึดโยงกับสส
ยึดโยง
เป็นลูกระนาดเดียวกันเลยครับนั่นแสดงว่าอะไร
นอกจากนั้น ครับ
ใช้141คน เป็นเครื่องมือในการไปบอกกล่าวกับคนที่เจรจาคือ เสียงที่มาอันดับหนึ่งว่าคนในพรรคสสในพรรคคิดแบบนี้ครับ
ฉากลบยังไม่จบแค่2เรื่องนี้นะฉากลบในค่ายเพื่อไทยตอนนี้ตั้งเงื่อนไขเลย
ครับ
ห้ามอ่อนข้อให้ก้าวไกล
เพราะ
โอ้โหนี่เพราะต้องชิงปะเนี่ยเก้าอี้สสกันอีกหลายครั้งเนี่ย
อะไรคุณรู้ไหม เพราะพื้นที่เพื่อไทยคือพื้นที่เป้าหมายที่แดงจะแปลงเป็นส้มครับ
ถ้าปล่อยถ้าอ่อนข้อ
ถ้าอ่อนข้อให้เมื่อไหร่
ส้มกินเลย
ส้มจะกินแดงครับ
เพราะฉะนั้นห้ามอ่อนข้อให้ก้าวไกลเพราะต้องสู้ชิงเก้าอี้สสในหลายพื้นที่ในหลายอีกหลายครั้ง
ครับ
อันที่สี่ที่ลุมสกรรมศึกในค่ายเพื่อไทยอยู่
ให้แคร์ความรู้สึกของประชาชน10 ล้านเสียงที่เลือกเพื่อไทยให้เข้ามาบริหารในฐานะ ผู้นำของรัฐบาลครับ
ขณะที่ก้าวไกลก็บอกว่าเขาก็แคร์ความรู้สึกคน14ล้านเสียงอยู่นะ
เห็นไหมล่ะ ก้าวไกลบอกว่าฉันทามติ ประชาชน52 ล้านคนคือผู้มีสิทธิ์รับเลือกตั้ง เพื่อไทยได้มา10ก้าวไกลได้มา14
เพราะเป้าหมายของเพื่อไทยตอนนี้คือทำยังไงให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยในสายตาประชาชนทั่วไปเนี่ยมีผลงาน
ถูกต้อง
และก็เขาวิเคราะห์ข้างในในค่ายรบของเพื่อไทยบอกว่าถ้าคุณยังเดินตามก้าวไกลเนี่ยไม่มีโอกาสโชว์ผลงาน
เพราะผลงานจะไปตกที่ใครรู้ไหมนายกรัฐมนตรีครับ
โอ้เหมือนต่อเนื่องเลยประการที่สอง ถ้าเป็นแบบนั้นก้าวไกลจะขี่คอบีบเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยให้เล็กลงให้เล็กลง
ถูกต้องต่อมาถ้าจะทำแก้ปัญหาในการกู้วิกฤตศรัทธาออกมาได้การทำงานของเพื่อไทยในยุคนี้ต้องโชว์ผลงานให้เหมือนกับยุคไทยรักไทยครับ
ยุคไทยรักไทยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกตั้งปี 44 ต้องบอกตอนนั้นนะยุคไทยรักไทยรุ่งเรืองมาก
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าจะคิดตั้งรัฐบาลหรือว่าจะแยกตัวก้าวไกลแล้วแต่เนี่ยให้คิดถึงความรุ่งเรือง ที่ยุคไทยรักไทย
กระฉับกระเฉง รวดเร็ว และทำงานไม่มีวันหยุดครับ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์เวิร์กช็อป วันจันทร์วันอังคารเข้าครม.นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ตอนนี้ถ้าหัวหน้าพรรคถ้าหัวหน้าผู้นำชับชึบชับชาวบ้านชมใคร
ชมพิธา
<laughs> เห็นไหมล่ะ
และสุดท้ายถ้าทำไม่ได้เหมือนยุคไทยรักไทยที่ความหวังเขานะที่ฉากลบในเพื่อไทยเนี่ยดึงความนิยมกลับมาแล้วนำมาสู่ชัยชนะการเลือกตั้ง
นี่วิถีที่จะกู้
ครับ
ศรัทธากลับคืนมาที่เพื่อไทยครับ
มาถึงฉากจบ
อย่างไรก็ตามปัญหาของเพื่อไทยและก้าวไกลฉากจบมันจะไปเคาะอยู่ที่คนคนเดียวครับ
ครับ
นั่นคือ ทักษิณหรือว่าโทนี่วูดซัมครับตอนนี้อาจจะเซาเซาเซาเงียบๆไป แต่พอถึงยุทธศาสตร์ในขั้นสุดท้ายจะกลับมาที่นี่ครับ
ครับ
และปรากฏการณ์หนึ่งประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในอดีตครับ
นี่ไงจากจบ
กรณีฉากหักคุณสมัครสุนทรเวช คากลางสภาด้วยการส่งสมชาย
วง
วงศ์สวัสดิ์ น้องเขยใช่ไหม
น้องเคยดิ
ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีน่ะ
และหลังจากนั้น
คือปรากฏการณ์หนึ่งบนเพื่อไทยฟังใคร
<laughs> และหลังจากนั้นก็สนับสนุนยิ่งลักษณ์ไง
ยิ่งลักษณ์ใช้เวลากี่
47 49 วันนี่แหละ
ขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีถามว่าใครเป็นคนเคาะและคนส่ง
และจากจบต่อมาก็มีเคลียร์คุณหญิงกลุ่มคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยพ้นพรรคเพื่อไทยจนมาตั้งพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
เพราะคำพูดคำเดียวว่าเจ้าของพรรคตัวจริงประสงค์จะให้ทำแบบนี้ ทำให้เกิดแพแตกกันขึ้นมา
ครับ
ในเพื่อไทยและคุณหญิงสุดารัตน์ครับเพราะฉะนั้นบริบทของเพื่อไทยฉากสุดท้ายไปเคาะกันอยู่ที่เดียวครับ
ครับ
และการเคาะนั้นถามว่าจะมีโอกาสที่พลังประชารัฐ จะเอ็กกลับเข้ามาง่ายไหม
แน่นอนครับเมื่อกี้เราเห็นเป้าหมายแล้วของเพื่อไทยว่าทำยังไงเนี่ยทำยังไงให้กลับมารุ่งเรืองหรือว่าแบบโชว์ผลงานเหมือนไทยรักไทยแล้วเลือกตั้งก็มีโอกาสชนะการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนั้นก็คือว่าดึงพรรค แกนนำรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยดึงเข้ามาร่วม จึงเป็นที่มาของโอกาสของพลังประชารัฐ
นี่ที่มาตรงนั้นให้ดูตรงนี้เพื่อไทยเนี่ยตอนนี้แน่นอนในเพื่อไทยเอง
ครับ 104 141
141 ครับ
อ่ะ
ทีนี้
63
ฟัง63เสียงอยู่ไหน63เสียงนี้คือกลุ่มหนึ่ง ในฝั่ง ขั้วอนุรักษ์นิยม
เอาพลังประชารัฐจากพรรคก็40แล้วแล้วเอาจากอื่นมาบ้าง
ใช่ เอาจากอื่นไปบ้างรวมไปถึงโน่นนะภูมิด้วยนะ
นี่อัน
จับขั้วกันเท่าไหร่
นี้ขั้วปัจจุบัน108 188บวกเพื่อไทยบวกมีแบบจากไหนก็แต่63เนี่ยก็จะได้251
เห็นไหมเสียงมีโอกาสครับนี่ฉากหนึ่ง
ครับ
ฉากต่อมาดูนี่มีการพูดกันในเพื่อไทยครับ
ว่า
ว่าหนึ่งคือโหวตพิธาหนุนเต็มที่ โหวตไปไม่ได้เสนอตัวเองเข้าแข่งก็โหวตกันก็มีปัญหาเต็มที่เนื่องจากติดกับดักบางประการโหวตที่3จะก้าวข้ามความขัดแย้งทันที
ทันทีเลย
นั่นจึงเป็นโอกาสซีนาริโอของพลังประชารัฐเช่นเดียวกันครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาดูสมการโอกาสว่าพิธาไปถึงนายกได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าสุดท้ายกลับมาที่เพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
พิธา
ประธานสภา องค์ประชุม475เสียง
475 เสียง
อย่างน้อยนะ
ต้องมีองค์ประชุมครบก่อนนะ
ครับ
ต่อมาโหวตนายก
ถ้าเลือกนายกเนี่ยก็ใช้เสียง376 376คือฐานของ สภาเนี่ยมีจากสส500เสียงสว250
สว250นี่ชัดเจนมากผู้นำเหล่าทัพ6เก้าอี้ที่มาโดยตำแหน่งยืนยัน ไม่โหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ใน8 พรรค
สายข้าราชการประจำอีก 60 กว่าคนจะรวมพลังกันเดินเส้นทางนี้เช่นเดียวกันครับ
โหวตไหม ตอนนี้8พรรคที่แกนนำของก้าวไกลเนี่ยมี312เสียงเพราะฉะนั้นต้องได้สวอย่างน้อย66เหรอ
66เนี่ย
64
เพราะฉะนั้นเกมที่จะได้สวมาร่วมเนี่ยไม่ง่ายและอีกอย่างที่ไม่ง่ายคือตำแหน่งประธานสภายิ่งโหวตลับเมื่อไหร่มันปรากฏงูเห่าได้เสมอครับ
ตอนนี้เขามีแนวโน้มว่าโอ้ในเพื่อไทยเนี่ย จะฟรีโหวตและก็บทเรียนไม่ใช่ปรากฏการณ์ไม่ใช่บทเรียนปรากฏการณ์เมื่อการประชุมปฐมนิเทศอ่ะ21
ครับ
มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยสัมมนาพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ชัดเจนครับขอฟรีโหวต
โอ้สสขอฟรีโหวตเป็นร้อยคนเลย
เป็นเอกสิทธิ์ของสสในการโหวตเลือกยิ่งการเลือกประธานสภาถูกกำหนดโดยข้อบังคับให้โหวตลับเมื่อไหร่ ฟรีโหวตจะมีผลทันที
มันเปลี่ยนได้ไหม
ว่าตกลงจะเป็นเช่นไร
มันเปลี่ยนมาเป็นโหวตเปิดเผยได้ไหม <laughs> แล้วแต่มติที่ประชุมอ่ะ
ข้อบังคับ เขียนไว้
ครับ
ปั้งเลยเป็นการโหวตลับครับและพอโหวตลับปึ้งจะมีคนเสนอเปรี้ยงเข้าไปสวนจากเก้าอี้ของก้าวไกลมาชิงโดยเพื่อไทยครับ
โอ้โอ้
พอชิงแบบนี้วิธีง่ายที่สุด
ครับ
หมอชลน่านพูดไปแล้วใช่ไหมพี่วีว่าถ้าเป็นตัวเองถูกเสนอชื่อ
ครับ
และมติพรรคไปอีกแบบตัวเองจะบอกขอถอนตัวแต่กรณีบางกรณีนี่เขาคิดไว้ให้
โอ้ ว่า
ว่าคนที่ถูกเสนอชื่อจะก็ไม่อยู่ในห้องก็ได้
ใช่ไหม
เพราะข้อบังคับไม่ได้ระบุว่าคนเสนอถูกเสนอชื่อเป็นประธานสภานะต้องอยู่ในห้องประชุมนี่นะ
อันโอกาสที่คุณสุชาติไม่อยู่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เกมลึกมากเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฟรีโหวตของเลือกประธานสภานี้ก็เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันแน่นอนครับกรณีของเพื่อไทยที่ป่วนๆเนี่ยจุดสปอตไลท์เนี่ยไปอยู่ที่คุณอดิศรเพียงเกต
อดิศรน่ะเป็นตัวเปิดศึกและทำให้เสียง ของสสทรงพลังที่สุดในการส่งสัญญาณออกไป ให้กับพรรคอันดับหนึ่งทราบว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยไม่อ่อนข้อให้กับก้าวไกลพรรคเพื่อไทยไม่อ่อนข้อให้กับพระบวชใหม่
ตอนแรกบอกว่ารัฐมนตรี 14+1 ก้าวไกลก็ได้นายกเพื่อไทย 14+1 ได้ประธานสภาถ้าเป็นไปตามนี้พวกเราก็มีความสุขเพื่อไทย 14+1 ได้ประธานสภาถ้าเป็นตามนี้พวกเราก็มีความสุขแต่อยู่ๆก็ไปยกตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคอันดับหนึ่งโดยไม่สอบถามสสหรือที่ประชุมจึงเป็นปัญหาทำให้ถกเถียงกันอาจรุนแรงไปหน่อยแต่ความรุนแรงเป็นภาษา ของประชาธิปไตยภาษาดอกไม้ของเพื่อไทย
นี่เห็นไหมล่ะ เรียกว่าพูดง่ายๆความโต้เถียงกันนั้น เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเป็นความงดงามของระบอบประชาธิปไตยนี่คือวาทะของอดิศรเพียงเกต
และวันนี้
อดิศรบอกยังไงอีก
ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งตอนไปที่สภา ไปฟังกันจะว่าคุณอดิศรมองเรื่องเกมประธานสภาอย่างไรครับ
หากมติของพรรคออกมายังไงพี่ตู้พร้อมยอมรับใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะครับ แต่ว่าระเบียบวินัยนั้นต้องผ่านการ ถกเถียงกันในพรรคอย่างสมเหตุสมผล ผู้บริหารพรรคหรือผู้เป็นตัวแทนพรรคไม่ใช่เจ้าของพรรคนะครับ เราต้องมาถามผู้แทนราษฎร ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับหวังว่าเส้นทางประชาธิปไตยนี้คงจะไปด้วยดีครับ ขอบคุณครับ
อ๋อเป็นไงล่ะ
หากมติ
นี่
สูตรที่คุณอดิศรยกเนี่ยคือสูตรนี้พี่
ไม่ผูกมัด ไม่ผูกมัด
ครับ
แต่บ่งบอกว่าเสียงสสมีอิทธิพลในการเจรจาความครับ
เดิมที่คุณอดิศรพูดเนี่ยคือ 14+1 เนี่ยเพื่อไทย 14+1 เหมือนกันเนี่ยเขามีความสุขและแถมได้ประธานสภาด้วยเนี่ยแต่เมื่อพลิกกลับว่าจะยกให้ไปให้ก้าวไกลเนี่ยไม่เห็นด้วย
นี่นัยยะของเพื่อไทยที่ออกสสออกฤทธิ์มันบอกเราสองอย่าง
ครับ
หนึ่งมอบดาบ อาญาสิทธิ์บางประการ ไปให้หัวหน้าคณะเจรจาไปเจรจาความกับก้าวไกลครับ
ครับ
อย่างมีฤทธิ์มีเดชครับเพราะไม่งั้นสสเขาไม่เอาด้วยเห็นไหมล่ะสองไอ้
ครับ
73ในสสอีสานน่ะที่ออกฤทธิ์ออกเดชกันนั่นน่ะต้องการอยู่เรื่องหนึ่ง
บ้านใหญ่นะ
ผลของการส่งเสียงดังอาจจะนำมาซึ่ง ลาภจากเก้าอี้รัฐมนตรีครับ
ว่าต้องเสียงดังบ้างนะ
ใช
แน่นอนครับวันนี้นอกจากคุณอดิศรแล้วนะไปสภาเนี่ย
่
หัวหน้าพรรคก็ไปแน่นอนนักข่าวก็ถามเรื่องนี้ถามเรื่องเดิมเนี่ย ประธานสภาไปฟังท่าทีของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ
ให้
ถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อคุณสุชาติขึ้นมาพรรคเพื่อไทยจะต้องวางตัวกับก้าวไกลยังไงบ้างไหมครับหรือว่า
คำว่าถ้าตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าเรามีการพูดคุยกันในพรรคให้จบกระบวนการทั้งหมดก่อน เราไปละเมิดสิทธิ์ของสมาชิกแต่ละท่านไม่ได้ครับแต่เราเสนอในหลัก ว่ามติพรรคเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านจะ ตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นกันและกับตัวท่านนะครับขึ้นกับตัวท่านและเราเองก็ไม่ได้ ไปมีสิทธิ์ที่จะไปห้าม สิทธิของสมาชิกแต่ละท่านได้ที่จะเสนออะไรขึ้นมาแต่ว่า ด้วยวิธีการกลไกของการจัดการที่เราเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราต้องเคารพ เสียงข้างมากที่ตัดสินออกมา ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเสียงข้างมากจะออกมามุมไหน และการเจรจากับพรรคก้าวไกลจะออกมามุมใดมันอาจจะมีข้อยุติที่ดีก็ได้นะครับ
เสียงมีโอกาสฟรีโหวตได้เหมือนกันนะ
มีโอกาส
ฟังดูอารมณ์นะ
ก็เขาบอกงั้นน่ะเป็นการส่งสัญญาณออกไป นะครับตอนนี้อ่านเกมให้ดีปฏิบัติการของเพื่อไทยมีหลากหลายกลศึกกลยุทธ์กลวิธี
ครับ
อ่านหมากไม่ดีแพ้ทั้งกระดานครับ มาดูเกมยึดเก้าอี้
มาให้เห็นความมุมมองของแต่ละขั้วแต่ละพรรคสองพรรคหลักเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยการยึดเก้าอี้เขาเนี่ยเขามีนัยยะอะไรแฝงอยู่เอาก้าวไกลก่อน
ครับ ตอนนี้ ก้าวไกลรู้ตัวครับ
ครับ
การที่จะฝ่าด่านสวเพื่อเลือกนายกเนี่ยนะยากครับ
ยากไหมยากไหม
ยากมากๆครับ <laughs> แม้มีความพยายามส่งสัญญาณออกไปบางประการว่าได้เสียงมาแต่เสียงที่มากับเสียงที่ไม่มานั้น
ครับ
ไม่มามากกว่ามาครับ
เพราะฉะนั้นประธานสภาและซึ่งเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งเนี่ยก็จะยื้อไปหน่อย
ถูก
ยื้อโดยการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องแคนดิเดตเป็นสถานะหรือว่าตำแหน่ง
ที่
เป็นสถานะหรือตำแหน่งตอนนี้ ยื่นตีความก่อน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นสถานะ
ใช่ หรือตำแหน่ง
หรือตำแหน่ง
โอ้โหนี่ นักกฎหมายของก้าวไกลก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดานะต่อมาถ้าได้ประธานสภาแล้วมาโหวตนายกหลายรอบเนี่ยสังคมจะกดดันสวเอง
นี่คือสิ่งที่ก้าวไกลเขาวางเกมปิระธานสภาทำไมถึงจำเป็นสำหรับก้าวไกล
ค ด
ให้โหวตหลายครั้งเลยโหวตจนแบบประชาชนเบื่อพอสวไม่โหวตให้สังคมจะกดดันใครครับ
กดดันไปที่สวครับและกดดันไปที่ไหนกดดันไปที่นักการเมืองครับ
กดดันที่สวครับ ครับ
และอาศัยเสียงสังคมและโซเชียลมากดดันครับต่อมาด้อมส้มจะเดินเกมนอกสภาและ
ก็
on ground ออนไลน์กดดัน
โอ้โหเห็นยังกดดันสวก่อนแล้วก็ on ground ออนไลน์มา
นี่ซีกก้าวไกลครับ
ฝั่งของเพื่อไทยถ้าเกิดได้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
ครับ
เป็นพรรคที่มีอิทธิพลสูงทางด้านการเมืองแม้ไม่ได้สสมากที่สุด
แต่เกมดีที่สุดครับ
สามารถสร้างอิทธิพลทางการเมืองได้ถ้าได้ตำแหน่งนี้ขึ้นมาเป็นตัวแปรใหญ่เพราะต้องอาศัยเสียงตั้งรัฐบาล
ได้ ถูกต้อง
ประธานสภาตัวแปรสำคัญ
ถูก
ไม่ใช้หลักเสียงมากสุดได้เป็นประธานสภา
ไม่จำเป็นครับ
นี่ก็จะใช้แบบนี้
เสียงข้างมากคือเสียงที่มาอันดับหนึ่งครับไม่ใช้หลักต่อไปพรรคอันเดิมพรรคอันดับสองเนี่ยอยู่ข้างเดียวกันเสี่ยงที่จะโหวตแข่งกันแน่นอน
มีโอกาส <laughs> จะออกแบบนี้เลย
แน่นอนเลยครับ กรณีของดีลลับเกมลึกว่าด้วยเรื่องการเดินเข้าไปสู่เก้าอี้เพื่อจัดตั้งรัฐบาล ยังไม่จบง่ายๆครับและโลกนี้ว่าด้วยเรื่องประธานสภายังไม่จบและโลกต่อไปว่าด้วยเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรียิ่งหนักกว่านี้
โอ้นั่นว่าด้วยของโครงสร้างเกมลึกเกมไม่ลับเกมเปิดเผยที่เห็นอย่างต่อเนื่องแต่ขณะเดียวกันตอนนี้ต้องบอกว่าตัวเต็งนายกของสองขั้วสองพรรคคุณพิธาคุณเศรษฐานั้นกำลังเกิดภาวะสองนักลานายกสองนักลาเบรกหน้าครับ